Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้วิชา Creative Writing เรายังอยู่เรื่องการสร้างคำนะคะ โดยวันนี้เราจะสร้างคำจาก en ซึ่ง en เนี่ยจะออกเสียงว่า n แล้วก็ et ซึ่งคำ et เนี่ยจะออกเสียงว่า et เราจะสร้างคำว่าอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคำแรกนะคะ คือ h บวก en h บวก en h คือเสียงฮอนกฮูก h นะคะ บวก en ฮอนกฮูกบวก en จะออกเสียงว่า hen hen ซึ่งแปลว่า แม่ไก่นั่นเองค่ะนักเรียนคำต่อไปนะคะคำต่อไป m บวก en m ผสมกับ en นะคะ ซึ่ง m จะออกเสียง m m m ก็คือมอม้านั่นเองนะคะ m เจอกับ en เสียงมกับ n จะอ่านว่า men men ซึ่ง men เนี่ยความหมายคือผู้ชายที่เป็นพหูพจน์ ก็คือผู้ชายหลายคนนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไป WH บวก en WH ผสมกับ en WH เนี่ยจะได้เป็น w ก็คือวแหวนนะคะ จะออกเสียงเป็น when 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 เนี่ยเป็น question word เราจะใช้ถามหาเวลาแปลว่าเมื่อไหร่นะคะนักเรียนสำหรับต่อไปนะคะจะเป็น et ค่ะ et คือสระ et นะคะ p ผสมกับ et p คือ p เป็นเสียงพอพาน p บวกกับ et จะได้เป็นคำว่า pet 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 ซึ่งแปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงก็จะได้แก่ หมาแมวหรือว่าอาจจะเป็นหนูแฮมหรืออย่างอื่นนะคะ ที่นักเรียนเลี้ยงกันที่บ้านคำต่อไปค่ะคำนี้ vet นะคะ vet ตัว v บวก et v ก็จะเป็นเสียงวอแหวน บวกกับ et จะได้เป็น vet vet ซึ่ง vet คำนี้คือสัตวแพทย์นะคะ ก็คือหมอที่เขารักษาอาการสัตว์ที่ป่วยนะคะ จะออกเสียง wet นะคะนักเรียน ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำต่อไปออกเสียงว่า wet เหมือนกันนะคะ wet เหมือนกัน แต่คำนี้ไม่ได้แปลว่าสัตวแพทย์นะคะ ตัวนี้เขียนแตกต่างกันด้วยนะ อันนี้จะออกเสียงอาจจะเป็นตัว W นะคะ ไม่ใช่ตัว V นะ W ผสมกับ et จะออกเสียง wet wet ซึ่งแปลว่า เปียกนะคะ เปียก ชื้น ค่ะ ต่อไปจะเป็นภาระงานนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด Creative Writing ในหน้าที่ 7 และหน้าที่ 8 ค่ะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษ Creative Writing ชั้นป .2 จบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้า See you bye bye.